สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่มาแล้วครับ มาถ่ายให้เบิ่งนี่ พ่อแม่พี่น้องก็สิเคยเจอเคสแบบนี้อยู่ดอก เกี่ยวกับระบบปลูกทุเรียน ตัวนี้ปลูกได้ 4-5 เดือนแล้วครับ เกิดอาการแบบเกี่ยวกับระบบฮาก ฮากบ่เดิน อาจสิเป็นเกี่ยวกับเชื้อราก็บ่ฮู้ครับ แต่ว่าระบบฮากบ่เดิน ใบโลนเบิดครับ <coughs> ใบโลนเบิดเลย ตอนนี้กำลังรักษาอยู่ครับ ใช้กอแก้ว ใส่บ่ลดแล้ว ลดเหง้าเลยครับ ลดรอบบริเวณโคนต้น มันอาจสิเกี่ยวกับระบบฮากบ่เดินครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังฟื้นนะครับ กำลังฟื้น กำลังยอดกำลังสิเดินออกมาใหม่ครับ ยอดกำลังสิออกใหม่ครับ นี่ครับ ระบบยอด ยอดกำลังออกมาใหม่ครับ ใบโลนเบิดเลยครับ บ่เหลือจักใบเลยครับ ใบที่มันแก่ๆ ครับ ใบโลนเบิด ตอนนี้ยอดกำลังเดินออกมาครับ นี่ครับ การเจริญเติบโตกับยอดบ่ขึ้นเลยครับ อยู่ส่ำนี่แหละครับ นี่กำลังรักษาอยู่ รักษาเกี่ยวกับระบบราก ใส่ไตรโคเดอร์มาแน่ ลดบริเวณโคนเหง้า ใส่กอแก้วแน่ สารปรับปรุงดินมันพวกนี้ เกี่ยวกับระบบทางเดินราก ให้เจริญเติบโตก็ซอยเร่งรากออกมา ว่ามันสิฟื้นคืนได้ส่ำใดครับ นี่ระบบส่วนมากเคสนี่ เกษตรกรเกี่ยวกับปลูกทุเรียนกะ ชาวสวนก็สิเคยเจอมาอยู่แล้วครับ เคสนี้ นี่กำลังรักษา ทีแรกมันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ มันสิเป็นใบแบบนี้เลยครับ ใบแบบนี้ ถ้าเกี่ยวกับระบบรากนี่ ใบสิโลนลงเบิดเลยครับ ใบแก่ที่มากับต้น ที่มันอยู่ 4-5 เดือน โลนลงเบิดเลยครับ โลนลงเบิด แต่ว่าการใบร่วงนี่ ถ้ากิ่งมันออกมานี่ ยอดมันบ่แห้งเป็นก้านธูป มันก็สิมีโอกาสรอดครับ ถ้ามันแห้งเป็นก้านธูปลงเลยนี่ ระบบฮากบ่เดินเลยครับ บ่มาเลี้ยงยอด นี่กำลัง การระบบรากกำลังสิฟื้นคืนแล้วก็มาเลี้ยงต้น มาเลี้ยงใบ ใบกำลังสิออก ใบกำลังสิบาน กำลังสิเขียวครับ ครับ คือเคสนี้ ถ่ายมาเบิ่งครับ เกี่ยวระบบราก อาจสิเป็นพื้นที่นำครับ อย่าให้มันเป็นแอ่งครับ พื้นที่หม่องนี้มันสิเป็นแอ่งนิดนึงครับ จั่งว่าเอาดินมาเสริมนี่ครับ เสริมให้เป็น เสริมรากนิดนึง เสริมขึ้นให้มันสูงจากพื้นเก่านิดนึงครับ ค่อยเสริมไปเรื่อยๆ บ่แม่นเสริมทีเดียวเลย เสริมขึ้นมานิดนึงครับ เสริมเพื่อที่มันต่ำ แบบเวลารดน้ำมันขัง ย้านมันขังครับ บ่อยากให้น้ำมันขัง แล้วถ้ามันขังแล้วมันสิแช่ แล้วระบบฮากมันก็สิเปื่อยครับ เป็นเกี่ยวกับเชื้อราครับ แต่ว่าก็ใช้กันเชื้อรา ลดโคนเหง้ามันนำครับ คลิปนี้ก็ถ่ายไว้เบิ่งส่ำนี่แหละครับ เกี่ยวกับเคสอันทุเรียนใบร่วงแล้ว สิแก้จั่งใดครับ ตัวนี้ก็ค่อยแก้ไปครับ นี่กำลังฟื้นครับ แก้อยู่ มันใบร่วงอยู่ประมาณ 2 เดือนเลยครับ กำลังใบร่วงหมดเบิดเลยครับ 2 เดือนกว่าครับ นี่กำลังสิ ฮากกำลังสิออกมั้ง เบิ่งแล้ว ถ้าระบบฮากบ่เดินนี่ ต้นสิบ่ไปไสมาไสเลยครับ ยอดก็บ่แตกออก ใบก็บ่มี โลนเลยครับ นี่กำลังสิฟื้นคืนชีพ <laughs> ว่ามันสิตายแล้วครับ แต่ว่ามันก็รอด เดี๋ยวถ้ามันใบเขียวเข้มแก่ขึ้นมา เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งอีกครับ คลิปต่อไป คลิปนี้ขอจบส่ำนี้แล้วครับ ไปสั้นๆ เกี่ยวกับระบบรากของทุเรียนบ่เดินใบร่วงครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ สวัสดีครับ